ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลชายหาด pattaya ครับครั้งที่ 12 ครับ ก็เป็นการแข่งขันในประเภททีมหญิงในกรุ๊ป B นะครับ
เสี่ยง ว่าทีมไหนจะได้ลูกก่อนนะครับ เราจะได้เริ่มชมการแข่งขันในคู่ที่2ของทีมฟุตบอลหญิงนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม รอผู้ตัดสินให้สัญญาณนกหวีดครับ วันนี้ก็ น่าจะสนุกไม่แพ้กับคู่ที่1นะครับ เอาละครับ ลูกนี้ฉีดยาครับ ยังแหลมไม่พอครับ ข้ามคานออกไป เป็นผู้รักษาประตูของ 29ผู้รักษาประตูคว้าบอลไม่ได้มา เปิดบอลมาครับโด่งมาครับโอ้ ออกไปครับลูกนี้ เป็นทางด้าน Darling ได้ทุ่มบอล ไปแล้วครับหมายเลข4ยิง หมายเลข5อีกทีครับยังอยู่ครับผมหมายเลข4ได้บอลอีกครั้งหนึ่งพลิกบอลยิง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  ยิงยิงยิงโอ้โห ทางด้านโรบินฮูดสกัดออกมา โรบินฮูดได้บอล หมายเลข4ยิงครับยิงติดครับตรงนี้ยังอยู่ครับ ยังอยู่คุกคิกคุกคิกโอ้โห บุญศิลป์ไม่ว่าอะไรครับลูกขึ้นครับ โอ้ไปแล้วครับ บุญสายประตูบุญสายประตูได้ครับยังอยู่ครับ ให้บอลมาที่หมายเลข4เหมือนเดิมพลิกบอลไปนะครับไปแล้วครับยิงไหมครับยิงไหมครับไม่ยิงครับ ที่เป็นของผู้รักษาประตูครับ โอ้โห ไอ้ให้แล้วครับผมตรงนี้ ผู้รักษาประตูไม่สนแล้วครับจับได้ บอลอย่างเดียวครับ ทันไหมครับโอ้โห เป็นลูกทุ่มของโรบินฮูด โอ้หมายเลข4นี่ตัวเล็กแต่คล่องมากเลยครับแข็งแรงมาก โรบินฮูดทุ่ม ครับหมายเลข4ได้อีกแล้วไปแล้วกำลังลูกขึ้นไปผ่านไม่ผ่านไม่ผ่านหมายเลข11ครับเพิ่งซื้อตัวมาเมื่อกี้ครับ โอ้ไปแล้วโอ้ยังอยู่ ดาริงไปทุ่มครับ โดยหมายเลข4หมายเลข7ยิงไหมครับติดครับผม เป็นบอลของผู้รักษาประตูของโรบินฮูดไป อาจจะบอลอีกไหมครับปุ้ง มาแล้วมาครับมาแล้วครับโอ้ลูกนี้ลูกเราข้างไปโอ้โห ถ้าตรงนี้ไม่แน่นะครับ โอ้ผู้รักษาประตูทั้งสองทีมนี่ไม่ได้เปิ้ลไปครับ หมายเลข7ได้บอลพลิกครับให้หมายเลข4หมายเลข4ได้ยิงไหมครับ โอ้โห ตรงนี้บริษัทไม่ให้เป็นโรบินฮูดทุ่ม เอาละครับโบกมือฉายไฟแล้วครับเร็ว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 เหนื่อย เหนื่อยจริงๆนะครับพี่ motorcycle ผู้รักษาประตูเตะออกมาครับหมายเลข18เพิ่งเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ได้บอลเลยครับโดนครับโอ้โห หมายเลข14พลิกบอลไปไม่มีใครครับ เป็นบอลของผู้รักษาประตูของดาริง โอ้ดาริงโบกมือเลยครับ ดาริงโบกมือเลยครับ เปลี่ยนชั้นหน่อย โอ้ย หมายเลข10เตะซ้ายครับโอ้ ไอ้มาโอ้ย โอ้ยเสียมากครับโอ้ วันนี้ ผู้รักษาประตูโยนบอลมาตกใจครับ ไม่เป็นไรครับผู้ตัดสินให้เล่นต่อไปครับ ดาวส่งดาวอยู่ไหนครับเนี่ย โอ้เนียนทิ้งผมเลย บอลมาครับ ติดไว้ครับ โอ้อันจริงมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับแค่ขาอ่อนลงมือกันนะครับ ลงมาของ พิรุษดาริงได้บอลครับบอลขึ้นมา หมายเลข10ได้บอล ดาริง3คนครับมาแล้วตัวสุดท้ายเปิ้ลออกมาครับหมายเลข11โอ้โห ซื้อตัวมานี่ไม่ผิดหวังเลยครับ โอ้ทีมโรบินฮูดซื้อตัวมานี่ไม่ผิดหวังเลย ตอนนี้ยังมีเวลานะครับสำหรับท่าน ผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวที่มา ในบริเวณหาดจอมเทียนของเรานะครับ ผู้หญิงนะครับที่ คู่ที่2เลข9เปิดครับ เอาผู้รักษาประตูขึ้นมาเตะครับผมรีบครับรีบเร็วเดี๋ยวไม่ทัน ทางด้านทีมโรบินฮูดสกัดบอลออกไปครับ เลยเตะพลาดนะครับตรงนี้หมายเลข4ได้บอลครับมาแล้ว1-1 1-1ได้ไหมครับได้ไหมหนึ่งเอาเลยเรียบร้อยครับผมโอ้โห ลูกนี้เป็นประตูครับ ทางด้านทีมโรบินฮูดขึ้นนำ1-0ครับ เป็นราริ จะเป็นฝ่ายเริ่มเล่น เอา เตะครับหมายเลข21โอ้โห ไปแล้วครับ ดาริงเคลียร์บอลออกมาหมายเลข7สกัดไป ไอ้หุ่นวิ่งมาเลยครับปั๊ม เป็นทีมดาริงครับ โรบินฮูด เป็นฝ่ายทุ่ม โอ้หมายเลข7ซื้อมาไม่ผิดหวังจริงครับ โอ้ บอลมาแล้ว ออกทะเลป่ะครับยังอยู่ครับ ดาวดิ้งได้บอลง้างเตะเบิ้ลครับ แฮนด์บอลครับตรงนี้ คนที่จะทำการเตะครับ เห็นประตูอย่างชัดเจนครับ แอนถูกต้องครับผม เอามาแล้วเล่นเลยครับผมทีนี้หมายเลข18เดี๋ยวไปได้ยิงครับพลิกไปผ่านสองยิงครับโอ้ ยังรอไม่ได้ปุ้งลงมา ตรงนี้ออกด้านข้างครับ เป็นทีม ผู้ตัดสินชี้ครับเป็นทีมของดาวลิงนะครับ เปิดบอลขึ้นไปไม่มีใครครับตรงนี้ ไปอีกตามไปครับ ไปครับ18พลิกบอล พลิกบอลไม่ผ่านครับจากหมายเลข9โอ้โห ระวังกันหน่อยครับ ตรงนี้เป็นลูกเตะมุมครับของทางด้านโรบินฮูด ประตูอยู่ที่ไหนฉันจะพาบอลไปหาประตู โอ้ หาลิง โอ้มาครับโรบินฮูดสกัดมาโดนเพื่อน นะครับหมายเลข14พลิกบอลได้ไหมครับพลิกบอลไม่ได้ครับหมายเลข18ได้บอลอีกแล้วหมายเลข18ได้บอลอีกแล้วไปครับผ่านไม่ผ่านนะลูกนี้ ทางด้านโรบินฮูดสกัด หมดเวลาการแข่งขันครับ ตัวนี้เสมอกันครับ1-1